และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก 3แซ่บ
สวัสดีค่ะ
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 สวยงาม
ดู ผมก้นหอยหอเอ็นพิซซ่าฉันโอเคหรือยัง
โอเค
มีโบดำด้วยแล้วในส่วนของเชงเดเรีย
เชเดเรียโอเค
อันนี้คือขโมยมาจากบ้านใครเนี่ยหนักหูมากเลย
อันนี้โอเคไหม
โอเคนะโอเคมาก
ถือว่ายังไง วันนี้เราต้องแต่งตัวทำผมหน้าเนอะให้มันครบให้มันเหมาะสมกับผู้ชายทายาทพันล้านหมื่นล้านอะไรกันเนี่ย
แน่นอนเพราะเราต้องเตรียมตัวเยอะนิดนึงนะคะมีหนุ่มไฮโซแซ่บทั้งนั้นเลยแหละจะบอกให้
ที่สำคัญนะ โสดอ่ะ แล้วนามสกุลก็แบบน่าคบอ่ะ
อยากจะเปลี่ยนนามสกุลเบญจมาศเหลือเกิน
งั้นไปพบเลยไหมคะ
เอาสิ
คุณณัฐพลจุลางกูลคุณนิกอนุมาราชธนและคุณวริศหงสนันค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเขาเลือกพวกเรา
เชิญเลยค่ะ
นี่พอฟังชื่อคุณนิกเนี่ยนะที่มีนามสกุลว่าอนุมานราชธนต้องถามคุณนิกเลยว่าเป็นอะไรกับท่านพระยาอนุมานราชธนที่เขาคิดค้นบทเรียนจำได้ไหมกอเอ๋ยกอไก่ ที่เราเรียนกันนั่นแหละตอนเด็กๆอะครับเป็นอะไรกันนะครับ
เป็นคุณทวดผมครับ
อ๋อคุณทวด
ส่วนน้องเป๋าด้านนี้นะคะวริศหงสนันค่ะเป็นหนุ่มนักเรียนนอกนะคะคุณก็เรียกได้ว่าเป็นไฮโซหน้าใหม่ไวไฟมาก ทำไมคุณถึงเป็นคนไวไฟอย่างนี้ล่ะคะคุณเป๋าคะ
การ Wi-Fi ก็คงเป็นเพื่อนหลาย ๆ คนให้ฉายาครับ
เหรอ
ชอบทำอะไรแบบไม่ระวังตัวแล้วก็ซนนะครับ
แต่ที่บอก Wi-Fi นี่คือมันเกี่ยวกับธุรกิจเขาด้วยนะคืออะไร
ครับผมตอนนี้ก็ทำอยู่ครับคือธุรกิจที่บ้านตอนนี้คือขายรถบรรทุก10 ล้อครับผมคือเป็นรถที่เอามาจากประเทศจีนแต่พวกบริษัทผมจะกำหนดสเปคเองจะมีสำหรับผู้ที่ใช้ในประเทศไทยโดยเฉพาะครับ
มาที่คุณนัทบ้างค่ะถือว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจเต็มตัวเลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นอกจากจะดูแลสนามกอล์ฟแล้วก็ยังดูแลธุรกิจอะไรต้าอะไรของที่บ้านเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับอย่างแรกเลยธุรกิจแม่หรือธุรกิจหลักของเรานะครับก็ทำเกี่ยวทางด้านของชิ้นส่วนยานยนต์ อย่างที่ 2 ก็เป็นทางด้านของสนามกอล์ฟสมิธวินมิลที่บางนา แล้วก็มีสนามกอล์ฟสมิธกินวิเทศเชียงใหม่ที่เชียงใหม่ฮะแล้วก็มีทางด้านของโรงเรียนนานาชาติ ชื่อเบิร์กลีย์นะฮะอยู่ตรงบางนากิโลเมตร 1อย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีทางด้านของโรงแรมนะฮะแล้วก็มีทางด้านของการทำหนังสือพวกนิตยสารชื่อสมิธออนกรีนนี่เป็นต้น
ทำทุกอย่างเลย
คือถ้าไปแถวบางนา ถ้าไม่รวมเมกะบางนาทั้งหมดก็ของคุณแล้วล่ะค่ะ เอางี้ดีไหมคะคุณผู้ชมคะ ไปดูกันก่อนไหมคะว่าอาณาจักรเขาเนี่ยยิ่งใหญ่กันขนาดไหนเชิญชมค่ะ
ครับวันนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับทางด้านของบ้านนะครับ มาดูว่าสไตล์ผมเนี่ยเป็นสไตล์ยังไง มารู้จักกับทางด้านของรถยนต์ที่ผมชอบกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมชอบอยู่หลากหลายรุ่นด้วยกัน แต่ว่าก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าชอบที่สุด แล้วก็เป็นความแรงที่แรงที่สุดเหมือนกัน แล้วก็สีเจ็บที่สุดเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นรถที่ขับแล้วชิลมาก เวลาที่แบบเวลาเปิดประทุนเนี่ยครับก็จะแบบรู้สึกบรรยากาศสดชื่นนะได้สูดอากาศได้เต็มที่ครับ เชิญเลยครับ บ้านผมเนี่ยตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาแล้วก็แบบทุบเหลือแต่แบบเสาอย่างเดียวเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ยมันต้องแบบตามใจผู้อยู่นิดนึง ให้เป็นสไตล์ทางด้านของตัวเราเอง โดยเน้นสีทางด้านของโทนสี earth tone สีขาวอย่างเงี้ยแล้วก็มีส่วนทางด้านของสีดำเข้ามาประกอบ ก็อยากจะให้ดูที่พื้นก็เป็นจริง ๆ คือเป็นชื่อของผมเอง ก็คือทางด้านของชื่อตัว N กับตัว J นะครับเพราะ N ย่อมาจากณัฐพล J ก็ย่อมาจากจุฬางกูรนะครับเราก็จะใช้ทางด้านของตัวลายของตัว NJ เนี่ยครับไปรอบๆบ้านเลยครับจะเห็นแบบว่า area รอบๆบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือ laser cut ต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้รูปลักษณ์ของตัวลายเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบ ในส่วนต่อไปก็คือส่วนต้อนรับแขกห้องอาหารหลัก โต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าวตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการ import มาจากนอกเหมือนกันก็คือเอาแค่โต๊ะตัวเดียวเนี่ยก็ราคาเป็นล้านนะครับเนี่ยที่ import มานี่ก็เป็นล้านแล้วสามารถจุคนได้ประมาณสักจริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถจุได้ถึง 14 คน แต่ผมก็เอาแค่ 12 คนให้ดูแบบสบายตาอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งจริง ๆ แล้วห้องเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ที่ทำไมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมอยู่บ้านเนี่ยผมอยู่คนเดียว เป็นชายโสดแล้วฮะก็อยากจะหาคนมาสมัครเหมือนกันก็เร็วๆหน่อยนะครับ <laughs> อยากจะให้คนมาช่วยดูแลผมด้วย มุมที่ผมชอบอีกมุมหนึ่งก็เวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็หันมาก็จะเจอทางด้านของน้ำตกทางด้านหลังก็คือเราให้ผู้ออกแบบเนี่ยออกแบบให้เป็นลักษณะของตัวคล้ายๆ แบบน้ำตกใหญ่ขึ้นมาเลย แล้วก็เราก็จะเลี้ยงปลาคาร์ฟซึ่งเราก็มีความใฝ่ฝันว่าถ้าเกิดเรามีบ้านของเราเองเราก็อยากเลี้ยงทางด้านของปลาคาร์ฟเพราะว่าสีสันมันสวยงามแล้วก็ให้ทางด้านของความเป็นมงคลกับเราด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องทำงานที่ผมใช้ประจำเหมือนกันทุกวัน ดูได้เลยฮะ ในส่วนของตัวห้องทำงานเองก็ตามเนี่ยครับคือผมจะเป็นคนที่คำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหลักฮวงจุ้ยอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าอยู่บริเวณเนี้ครับมันจะดีเพราะว่าเราสามารถที่จะเห็นทางด้านของหน้าบ้านว่าใครสามารถเข้าออกได้แล้วเขาก็บอกว่า area ตรงเนี้ยเป็น area แห่งพลังที่จะทำทางด้านของการทำงานเนี่ยได้ดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของรางวัลต่างๆ ที่เราได้รับมายกตัวอย่างก็เป็นรางวัลทางด้านของประกาศเกียรติคุณทางด้านของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ก็จะเป็นลักษณะของการที่ตัวเราได้เป็นทางด้านของผู้อำนวยการที่จัดหาทุนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รางวัลล่าสุดที่ผมได้รับก็เป็นรางวัลพลอยคเนศนะครับเป็นลักษณะของการช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยก็เพราะว่าผลบุญอะไรต่างๆ ก็ทำให้เราแบบเหมือนเจริญมากยิ่งขึ้นเป็นอะไรที่ดีครับ อยากจะให้ทุกๆสังคมมาช่วยกันนะครับ ครับห้องต่อไปก็เป็นห้องที่ผมใช้ประจำเวลาที่ผมจะไปทำงาน ผมจะมากราบพระ ในบ้านนะครับ ก็คือทางด้านของพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประธานและก็ทางด้านของพระแก้วมรกตทั้ง 3 ฤดูนะครับ ครับในส่วนต่อมาก็จะพาไปชมทางด้านของตัว home theater ก็จะเป็นลักษณะของการใช้โปรเจคเตอร์หน้าจอก็กว้างประมาณ 70 กว่านิ้วด้วยกันอย่างเงี้ยฮะถ้าจะให้ดูจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเคยสามารถจุได้ประมาณ 15 คนมาแล้ว แล้วก็ทางด้านของกระจกหนาประมาณแบบว่าหลายนิ้วมาก เวลาที่แบบเราเปิดเสียงเพลงดังๆ หรือว่าบางทีแบบ sound attack เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิด volume ดัง ๆ ได้ ก็จะใช้ห้องนี้ในการหาความสุขให้กับตัวเอง ในส่วนโซนนี้ก็เป็นส่วนลักษณะของ ตัวผมเรียกว่าโซนเรือนเล็กนะฮะโซนนี้จะเป็นลักษณะของส่วนในของห้องรับแขกที่ผมจะแบบ ชิลๆมานั่งตรงเนี้ยมา hang out กับเพื่อนมานั่งคุยอะไรกับเพื่อนก็ส่วนเนี้ยก็การตกแต่งก็จะเป็นลักษณะของการที่ใช้โทนสีให้มันสีจัดจ้านมาก จะได้แบบดูเป็นสนุกสนาน เวลาอยู่กับเพื่อนก็ใช้สถานการณ์อะไรได้เต็มที่นะครับสระว่ายน้ำผมก็จะเล่นจะมาว่ายน้ำเงี้ยก็ให้อารมณ์ที่แบบเวลาอยู่มุมไหนของบ้านก็สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้ก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื่นอารมณ์ดีสบายใจเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นส่วนทางด้านของห้องรับแขก ซึ่งผมก็ชอบห้องนี้มากมากเหมือนกัน ก็เป็นตกแต่งสไตล์ของตัวยุโรป ส่วนมุมที่ผมชอบมากที่สุดในห้องนี้ก็คือทางด้านของมุมนี้ เพราะเวลานั่งเนี่ยครับมันจะสามารถเห็นทางด้านของตัว ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือสวนข้างนอกได้เลย
เออ
บ้านอ่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนบ่งบอกความเป็นตัวเรา ก็จะเวลาดูนิสัยคนหรือว่ารสนิยมอะไรต่างๆ ก็เขาบอกว่าให้ดูจากบ้านของคนคนนั้นก็เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นว่าบ้านของผมเป็นยังไง
อ๋อไฮโซเนาะ
เห็นว่ากิจกรรมยามว่างของคุณนัทคือชอบออกกำลังกาย
ผมก็จะเป็นเหมือนเล่นฟิตเนสด้วย ตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือดิฉันจะบ้าเลยนะ จริงๆนะ วันนี้คุณนัทไม่ควรจะใส่สูทอะไรอย่างนี้มานะ
ทำไมอ่ะ
คุณจะเสื้อกล้ามมา เพราะว่ากล้ามคุณเนี่ยใหญ่มาก
เหรอเขาไปเห็นเขาได้ยังไง
เอ้าในอินสตาแกรมเขาก็อัพกันดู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 
อินสตาแกรมคุณนัทอะไรอ่ะ
นี่ก็ยังการเห็นกล้ามผู้ชายทันทีใช่ไหม
เอาเมาส์กันไปก่อนเมาส์กันไปก่อน
โอ้ต้องรอนานไหม ถ้ารอนานเดี๋ยวจะให้ไปชมอาณาจักรของคุณนิกกันดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าตระกูลเก่าแก่
ค่ะ
ของท่านพญาอนุมานราชทนไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านผมนะฮะบ้านที่เก่าแก่มากก็มีอายุประมาณ100 กว่าปีแล้วนะฮะ ก็เป็นบ้านของคุณทวดนะครับแล้วก็ผมก็เกิดที่บ้านหลังนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้มาตลอดนะฮะ ก็จะมีต้นไม้อยู่รอบๆเยอะมากเลยนะฮะเป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณทวดเลยละกันแล้วเราก็พยายามจะไม่ตัดมันเราจะรักษาไว้ประมาณนี้นะครับก็มีต้นไม้เยอะๆประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนกันต่อเลยละกันครับว่าเดี๋ยวเราไปทำอะไรดู ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนของผมแล้วนะฮะชื่อว่า Drinks Academy นะครับโรงเรียนนี้ฮะเปิดขึ้นมาเพื่อ training คนที่ชอบรักการดื่มนะฮะชอบในเรื่องของศาสตร์ในการผสมนะฮะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบาร์เทนเดอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะชอบอะไรบอกอะไรเข้ามาคุยกับเราได้นะฮะ นั้นเนี่ยเติมน้ำตาลนี่อีกทีหนึ่งตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ได้เอาให้ได้ วิธีทำคือพยายามให้มันเหมือนกับว่ารู้สึกว่าให้เรารู้สึกไว้ว่าขาดหวานนิดนึง ก็เดี๋ยวมาดูโรงเรียนเลยดีกว่าก็จะมีพวกเครื่องแก้วสะสมที่ผมสะสมไว้นะฮะนี่เป็นโซนอ่านหนังสือของผมนะฮะก็จะมีเหมือนกับพวก ตู้หนังสือส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ในการดื่มศาสตร์ในการใช้ชีวิตแล้วกันก็มาถึงที่บาร์นะฮะก็จะมีทั้งบาร์ที่สามารถใช้งานได้จริงทีวีทุกอย่างก็จะมีกล้องวงจรปิดคอยจับให้ดูว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่บนบาร์เป็นยังไงคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนี่คือโรงเรียนของเราก็ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับ
โอ้ยเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว นี่นะอยู่ตระกูลเก่าแก่แต่มีความสนใจในเรื่องการเป็นบาร์เทนเดอร์
คือความจริงเรื่องของแอลกอฮอล์นะฮะทางบ้านผมเขาจะค่อนข้างเปิดฮะอยากให้ได้ลองได้รู้ว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มีโดนเพื่อนหลอกไปทำงานบ้างนิดๆหน่อยๆ
เพื่อนหลอกหรือเราเต็มใจโตขนาดนี้ใครจะไปหลอกคุณ
ตั้งนานแล้วครับ
ตอนอายุเท่าไหร่คะ
19 18ประมาณนี้
โอ้โหแต่ก็โตแล้วนะแล้วไงไปทำงานที่ไหนยังไง
ก็เป็นอีเวนต์แล้วกันฮะอะไรประมาณนี้
ให้เราช่วยทำอะไร
ก็ไปชงเหล้า
อ๋อเหรอ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณนัดตอนบ่าย 3ฮะแล้วก็เริ่มทำงานประมาณ6โมงฮะ
6 โมง
ประมาณตี 3ตี 4
6 โมงเย็นตี 3ตี 4
เราได้ค่าจ้างไหม
ขาแข็งเลย
ได้ครับ
เท่าไหร่
500ครับ
นี่อะ
จากวันนั้นก็คือเลยเริ่มสนใจเรื่องของการเป็นบาร์เทนเดอร์เป็นต้นมา
ใช่ครับ ก็เริ่มศึกษาได้เข้าไปทำงานที่ต่างๆมาเรื่อยๆครับ
คุณต้องไปเรียนที่ไหนยังไงอะคะ
ลองไปดูที่โรงเรียนที่เมลเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยครับได้ไปเรียนกับเหมือนกับคนที่เก่งที่นู่นนะฮะที่เมลเบิร์นก็ไปขอเขาบอกให้สอนผมหน่อยเขาก็บอกมานี่มานี่จัดให้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แต่คุณก็ต้องไปทำทุกอย่างก่อนที่เขาจะสอนคุณได้
ทำทุกอย่างครับ ล้างแก้ว หั่นผลไม้ เด็ดใบมิ้นท์ขนน้ำแข็ง แล้วก็มาล้างแก้วอีกรอบ แล้วก็มีเก็บขยะอะไรเงี้ยปกทุกอย่างเลยครับ
อ๋อเหรอ
ทุกอย่าง
คือมันเป็นพื้นฐานที่ดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
อะไร
เมื่อกี้ชมกันไปแล้วสองบ้านใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ยังไม่ได้ไปดูบ้านเป่าเลย เดี๋ยวเราจะตัดสินใจเลือกกันไม่ถูกนะ
อ๋อ
เอาไปดูบ้านคุณซิเชิญค่ะ